พามาดูนะครับสวนแมคคาเดเมียนะครับอยู่ที่ ตำบลนะครับแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำลำลำปางเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร สามารถที่จะปลูกต้นแมคคาเดเมียได้ข้างหลังเนี่ยครับคือต้นแมคคาเดเมียนะครับที่ใครยังไม่เคยเห็นนะครับต้นแมคคาเดเมียไม่ได้เป็นต้นแบบไม้ล้มลุกนะครับเป็นต้นไม้ยืนต้นแบบนี้เลยครับใหญ่ๆมากๆครับคือต้นนี้มีอายุประมาณเกือบสิบปีแล้ว อายุของเขานะครับจริงๆเก็บได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยแหละนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเก็บได้ก็ต้องมีอายุอย่างน้อยห้าปีขึ้นไปนะครับซึ่งก็จะมาดูใกล้ๆนะครับนี่คือลูก ลูกลูกแมคคาเดเมียอ่าตรงนี้นี่ เห็นไหมนี่ นี่ครับนี่ก็คือลูกแมคคาเดเมียนะครับสีเขียวๆแบบนี้นะครับซึ่งเปลือกของเขานะครับก็เป็นเปลือกค่อนข้างหนาก็เรียกเป็นเป็นเป็นถั่วเปลือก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 แข็งเปลือกหนานะครับแบบนี้เลยนะฮะก่อนก่อนที่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นดอกก่อน ดอกเขาอ่าอย่างนี้ นี่นะ นี่ครับ นี่เลย นี่จะเป็นดอกเป็นเกสรของเขานะครับ พอเป็นเกพอเป็นเกสรปุ๊บเนี่ยเขาเขาเขาก็จะติดลูกเป็นเป็นพวงนะครับซึ่ง ลูกเราไม่ได้เก็บจากบนต้นนะเราเก็บก็คือเก็บใต้ต้นคือรอให้เขาร่วงลงมาก่อนถ้าเก็บบนต้นเนี่ยลูกเขายังไม่เต็มเม็ดแล้วก็ยังยังไม่แก่แล้วก็มันก็จะไม่อร่อยแต่ว่าถ้ามันร่วงแล้วแก่แก่แล้วเนี่ยลูกมันก็จะเต็มเม็ดไปไปไปทำการอบกระเทาะเปลือกแล้วลูกเม็ดมันก็จะใหญ่นะครับตอนนี้นี่นะครับคือตัวที่เราเก็บเมื่อสักครู่นี้ นี่เลย มันเป็นถั่วที่เปลือกหนาและหนักนะครับแต่พอแกะออกมาแล้วได้ได้ลูกนิดเดียวนั้นเนี่ยมันก็เป็นถั่วที่ค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วก็ใช้กระบวนการในการผลิตค่อนข้างนานแล้วก็เป็นถั่วที่ อร่อย นี่นะครับเป็นเครื่องนะครับเครื่องสีเปลือกแมคคาเดเมียนี่แมคคาเดเมียที่เราเก็บมาใต้ต้นเมื่อสักครู่นะครับเปลือกสีเขียวๆนี่ยังกินไม่ได้นะครับเป็นเปลือกข้างนอกสุดของเขานะครับต้องผ่านเครื่องสีก่อนนะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสีเปลือกแมคคาเดเมียนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับผมเปิดเครื่องก่อนนะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะ โอเคนี่นะครับก็ ตัวผ่านผ่านเครื่องออกมาแล้วนะครับเปลือกตัวสีเขียวๆก็จะถูกกระเทาะออกแบบนี้นะครับแล้วก็จะเหลือเหลือเปลือกตัวสีน้ำตาลเป็นเปลือกเป็นเปลือกชั้นในของแมคคาเดเมียนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้มันยังไม่ใช่เม็ดที่เขากินนะครับยังยังยังแข็งเป็นหินอยู่เลยเนาะเห็นไหม แข็งโป๊กเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปกระเทาะเปลือกออกอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงจะผ่านการกระบวนการตากแล้วก็อบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ากระบวนการต่อไปจากการสีแมคคาเดเมียแล้วไปทำอะไรต่อนะครับ ที่นี่นะครับก็จะเป็นโรงตากนะครับให้กับเปลือกแมคคาเดเมียให้แมคคาเดเมียที่สีแล้วนะครับเมื่อเมื่อสักครู่พาไปดูเครื่องสีใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็น แมคคาเดเมียเม็ดที่ที่สีเปลือกเขียวๆออกแล้วนะครับก็เราจะมาตากให้เขาแห้งสองอาทิตย์นะครับกระบวนการก็ต้องมามามาพลิกกลับด้านเขาให้แห้งสม่ำเสมอกันนะครับแล้วก็ค่อยๆกวนแบบนี้นะครับ ตรงตรงนี้ก็เกือบจะเก็บได้แล้วนะครับ ก็ตากเกือบครบสองอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะไปทำอะไรต่อ ก็ก็ก็คือเอาตัวเปลือกสีน้ำตาลกระเทาะออก เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่ากระบวนการในการกระเทาะเปลือกแข็งๆของแมคคาเดเมียจะทำยังไงครับ โอเคครับตอนตอนนี้นะครับมาอยู่ที่เครื่องแกะนะครับเครื่องกระเทาะเปลือกแมคคาเดเมียนะครับซึ่งเนี่ยครับก็คือแมคคาเดเมียที่เราตากแล้วนะครับอบให้แห้งเป็นแบบนี้นะครับเปลือกเขาก็ยังแข็งๆเนี่ยครับเนี่ยยังโป๊กโป๊กโป๊กอยู่เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะทดลองนะทดทดลองกระเทาะเปลือกให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าโดยปกติกระบวนการก็ต้องให้ติดเมืองใส่ใส่ใส่แมสนะครับแต่วันนี้ก็จะทำให้ดูนะครับเพื่อเป็นการสาธิตนะครับนี่นี่ครับก็จะเป็นเครื่องนะครับแล้วก็เอาตูดขึ้นมานะครับ นี่ พอกระเทาะออกมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมนี่ได้เป็นเม็ดแมคคาเดเมียสีขาวๆหลังจากการกระเทาะเปลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาเม็ดขาวๆแบบนี้นะครับมาอบนะครับต้องใช้เวลาในการอบประมาณสองวันก่อนที่จะบรรจุ โอเคครับเมื่อสักครู่นะครับเราเอาเม็ดสีน้ำตาลนะครับไปกระเทาะเปลือกออกแล้วนะครับก็จะเป็นเปลือกแข็งๆใช่ไหมครับแล้วเราเปลือกข้างในหลังจากข้างในเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะครับแมคคาเดเมียก็คือเม็ดสีขาวๆแบบนี้นะครับที่พร้อมที่จะเอาเข้าเตาอบอีกรอบแต่ว่าอันนี้คือเราเอามาตากเพื่อที่ผึ่งลมผึ่งให้แห้งอีกครั้งหนึ่งนะครับกระบวนการคือเดี๋ยวพอมาผึ่งลมผึ่งให้แห้งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปผ่านเตาอบนะครับเพื่อเอาไล่ความชื้นออกนะครับทำให้หอมทำให้สุก โอเคครับที่นี่นะครับก็คือเป็นห้องนะครับเอาไว้อบแมคคาเดเมียที่แกะเปลือกแล้วแล้วก็คัดแล้วหนึ่งรอบนะครับเมื่อเมื่อเมื่ออบเนี่ยใช้ใช้เวลาในการอบสองวันนะครับหรือสี่สิบแปดชั่วโมงให้ให้เขาแห้งสนิทไล่ความชื้นออกไปฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำให้กลิ่นหอมพร้อมที่จะทานแล้วอร่อยนะครับหลังจากที่อบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาคัด defect หรือคัดของเสียออกออกอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะบรรจุถุงให้แล้วก็ส่งให้กับคุณลูกค้าก็วันนี้นะครับต้องมาขอขอบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนแมคคาเดเมียของเรานะครับแมคคาเดเมียคนไทยปลูกเองจำหน่ายเองแปรรูปเองนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่าน ซื้อไปไม่ใช่เพียงแต่แมคคาเดเมียเท่านั้นแต่คือวิถีชีวิตและคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนด้วยนะครับก็วันนี้ก็คงต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนกันมาโดยตลอดมาก็เราก็ให้คำมั่นว่าจะทำสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพให้กับคุณลูกค้าอย่างนี้ตลอดไปนะครับสวัสดีครับ